สวัสดีครับผมพรชัยนะครับจากร้านพรชัยแกะสลักนะครับวันนี้วันที่ 20 กุมภานะครับวันนี้ผมจะมานำเสนอนะครับพระแก้วมีทรงเครื่องนะครับหน้าตัก 5 นิ้วนะครับแกะจาก หินเลมอนควอตซ์นะครับ องค์นี้เนี่ยครับมีฐานบุษบกนะครับแกะจากหินขาวกรีด ครับส่วนรายละเอียดของพระองค์นี้นะครับเป็นพระแก้วไม่ทรงเครื่องนะครับหน้าตัก 5 นิ้วนะครับส่วนสัดส่วนของพระองค์นี้นะครับหน้าตัก 5 นิ้วนะครับมีความสูงอยู่ที่ 6 นิ้วนะครับ มีน้ำหนักอยู่ที่ 1 กิโลกรัม ส่วนฐานนะครับมีความสูงอยู่ที่ 11 นิ้วนะครับความลึกของฐานอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับความสูงของฐานอยู่ที่ 7 นิ้วนะครับ ความสูงโดยรวมอยู่ที่ 13 นิ้วนะครับน้ำหนัก ของฐานที่ 11 กิโลนะครับรวมองค์แล้วอยู่ที่ 12 กิโลนะครับ เป็นฐานบุษบกนะครับ มี 3 ชั้นนะครับแกะจากหินขาวกรีดนะครับองค์นี้นะครับเรามีราคาพิเศษนะครับ เราเปิดบูชาอยู่ที่ 46,500 บาทนะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาขอรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ